ช็อก ซุปตาสาวถูกขู่เอาชีวิตแอนตี้เล่นแรงเกลียดอะไรขนาดนั้น มีการเปิดเผยว่านักร้องนักแสดงสาวไอยูถูกขู่ถึงขั้นเอาชีวิต เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม EDAM Entertainment ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเพื่อแจ้งให้แฟนๆ และสาธารณชนทราบถึงเหตุการณ์ล่าสุด เมื่อเร็วๆนี้ระดับความรุนแรงต่อศิลปินไอยูได้ข้ามเส้นไปแล้ว มีการข่มขู่ว่าจะฆาตกรรมศิลปินเมื่อไม่นานมานี้ โดยได้ส่งเจ้าหน้าที่สอบสวนฉุกเฉินไปที่อาคาร EDAM Entertainment อาคารคาเคา Entertainment และบ้านของศิลปิน EDAM Entertainment กล่าวต่อว่า ศิลปินอยู่ท่ามกลางตารางการถ่ายละคร และเมื่อทางการสรุปการสอบสวนหลังจากยืนยันว่าสถานการณ์ปลอดภัยแล้ว EDAM Entertainment ก็เริ่มดำเนินมาตรการต่อต้านภัยคุกคามโดยการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลศิลปิน ทางค่ายกล่าวเสริมอีกว่า เนื่องจากเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความกังวลอย่างมากในหมู่แฟนๆ อย่างไม่ต้องสงสัยและเหตุการณ์ดังกล่าวอาจกระตุ้นให้เกิดความสนใจเชิงลบโดยไม่จำเป็น EDAM Entertainment ได้ไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งว่าการเผยแพร่เหตุการณ์ล่าสุดนี้จะเป็นหรือไม่ อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นข้อความเตือนอย่างรุนแรงต่อกองกำลังที่เป็นอันตราย และเพื่อป้องกันไม่ให้หน่วยงานของรัฐถูกส่งไปยังภัยคุกคามที่เป็นอันตรายดังกล่าว ในที่สุดค่ายเพลงจึงตัดสินใจออกประกาศสาธารณะ นอกจากนี้ EDAM Entertainment ยังอัปเดตแฟนๆ และสาธารณะเกี่ยวกับสถานะของคดีทางกฎหมายต่างๆ กับชาวเน็ตที่เป็นอันตรายบนโซเชียลมีเดีย ทางค่ายรับรองว่าผู้ที่เชื่อว่ามีส่วนร่วมในการใส่ร้ายศิลปินจนเป็นนิสัย แอนตี้แฟน รวมถึงสมาชิกของกลุ่มและชุมชนที่จัดตั้งขึ้น จะต้องเผชิญหน้ากับการสอบสวนทางอาญาและทางแพ่ง